ไปดูกิจกรรมของฮุจญาตในประเทศซาอุดิอาระเบียนะคะ ฮุจญาตนะคะได้ใช้เวลาว่างอย่างมีคุณค่า ฟังบรรยายเสริมความรู้เลือกซื้อของฝากใกล้ที่พักค่ะ ระหว่างการพำนักณนครเมกกะ คณะฮุจญาตจากประเทศไทยได้ใช้ช่วงเวลาอย่างเกิดประโยชน์สูงสุด โดยนอกจากการประกอบพิธีกรรมตามกำหนดในแต่ละวันแล้ว เช่นการเดินตอวัฟ พิธีอุมเราะห์และการปฏิบัติศาสนกิจอื่นๆ ซึ่งช่วงเวลาว่างของแต่ละวันฮุจญาตยังเข้าร่วมกิจกรรมที่เสริมทั้งความรู้และความผ่อนคลาย อาจารย์ซูเฟียนดาตู ผู้นำกลุ่มผู้ประกอบพิธีฮัจญ์เปิดเผยว่าช่วงเช้าของทุกวันตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกาถึง 11 นาฬิกาจะมีการจัดการเรียนการสอนเกี่ยวกับการเตรียมความพร้อม และทบทวนขั้นตอนการประกอบพิธีฮัจญ์ที่ถูกต้อง โดยวิทยากรที่มาให้ความรู้จะประกอบด้วย ผู้นำกลุ่มและเจ้าหน้าที่ฝ่ายวิชาการจากสำนักงานเพื่อกิจการฮัจญ์แห่งประเทศไทย ซึ่งจัดขึ้นภายในห้องพักของแต่ละกลุ่ม เพื่อให้ฮุจญาตเข้าใจพิธีการอย่างถูกต้องตามหลักศาสนา
นอกจากนี้ค่ะในช่วงเวลาว่างนอกเหนือจากการเรียนรู้ฮุจญาตก็ยังได้ออกเดินทางค่ะไปเลือกซื้อของฝากจากร้านค้าบริเวณใกล้ที่พัก เพื่อนำกลับไปมอบให้แก่ครอบครัวญาติพี่น้องแล้วก็คนใกล้ชิด ถือเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมนะคะที่สร้างความประทับใจและเติมเต็มประสบการณ์แห่งการเดินทางสู่แผ่นดินศักดิ์สิทธิ์ของพี่น้องชาวไทยมุสลิมค่ะ